Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดเรื่องแรงงานต่างด้าว คุณมีความคิดเรื่องนี้อย่างไรที่ แรงงานต่างด้าวมากมายมหาศาลเนี่ยที่จะหลั่งไหลเข้ามา ต่อประเทศไทย แล้วมันจะเป็นปัญหาอะไรบ้าง มีการทำวิจัยนะครับ อ้างถึงรายงานการวิจัยเจาะลึกข้อมูลกลุ่มแรงงานนะครับเฉพาะเมียนมานะฮะ ในหัวข้อ ฝ่าขุมทรัพย์ แรงงานชาวเมียนมาในประเทศไทย มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลสูงถึง 8.2 แสนล้านบาท ถึง 1.2 ล้านล้านบาทต่อปี ซึ่งมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนแรงงานที่เข้ามาอยู่ในไทยเพิ่มมากขึ้น ประเทศไทยคือขุมทรัพย์ครับ และประเทศไทยเองก็ต่างจากที่อื่นๆนะครับหมายความว่าเนื่องจากว่าประเทศรอบข้างประเทศไทยเนี่ย เขามีปัญหาทางเศรษฐกิจมีปัญหาทางสังคมมีปัญหาทางบ้านเมือง กลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ย ด้ามทองขวานไทยเนี่ย ได้ชุบเลี้ยงประเทศรอบข้างด้วย ขนาดการทำวิจัยของเมียนมาเฉยๆนะครับเพราะว่าเมียนมา เป็นชนชาติที่มาขายแรงงานที่ประเทศไทยมากที่สุดนะครับก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าแรงงานต่างด้าว มีประมาณเท่าใด จากสถิติไตรมาสที่ 1 ในปี 2566 กระทรวงแรงงานระบุว่าแรงงานต่างด้าวในไทยมีจำนวน 2,734,673 คนแบ่งเป็นเมียนมา 1.86 ล้านคน เขมร 4.12 แสนคน ลาว 2.10 แสนคน และเวียดนาม 2,230 คน และแรงงานสัญชาติอื่นๆ 300,000 คน ทั้งนี้แรงงานต่างด้าวในไทยคิดเป็น 6.92% ของจำนวนแรงงานทั้งหมดในไทย อันนี้เฉพาะ ที่เป็นแรงงานที่ลงทะเบียนนะครับ หรือที่เรียกว่าแรงงานถูกกฎหมาย ก็ต้องยอมรับว่าแรงงานข้ามชาติเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยกระจายอยู่ในภาคเกษตรกรรมภาคประมงภาคธุรกิจก่อสร้าง และอื่นๆในปัจจุบันประเทศไทยประสบกับภาวะความต้องการพึ่งแรงงานข้ามชาติที่เพิ่มขึ้นโดยรัฐบาลไทยมีความจำเป็นต้องรับแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเป็นกำลังเสริมแรงงานภายในประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงาน ซึ่งไทยเป็นปลายทางสำคัญในการย้ายถิ่นฐานของแรงงานข้ามชาติในกลุ่มประเทศอาเซียนเช่นลาว เขมรโดยเฉพาะเมียนมาเป็นประเทศที่มีแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในไทยมากที่สุด ผมว่าสิ่งต่างๆที่เราเจอนะฮะในที่ท่านอยู่เนี่ย คงมีแต่ชาวต่างชาติที่เป็นแรงงานเมื่อชาวต่างชาติแรงงานต่างชาติที่ประเทศไทยถวิลหา แรงงานมากเพราะว่าขาดแคลนแรงงานดังนั้นส่วนนี้เองนะครับ กระทรวงแรงงานก็มีการบังคับไว้นะครับว่าอะไรบ้างที่ แรงงานต่างด้าวทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่เคร่งครัดหรือไม่เด็ดขาดในเรื่องนี้นะครับแรงงานก็คือฝีมือแรงงานการมาทำงานจนเกิดความชำนาญคือการเรียนรู้ ดังนั้นส่วนต่างๆที่ เป็นฝีมือแรงงานที่จำเป็นต้องเป็นของประเทศนั้น อะไรบ้างที่ไม่ควรจะให้เขามาชำนาญ หลายอย่างประเทศไทยไม่ชำนาญแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อมีการศึกษาสูงขึ้น เรทการทำงานของคนมีการศึกษาก็จะไปทำงานในส่วนต่างๆแรงงานบางอย่างขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรงในประเทศไทย ก็ต้องยอมรับความจริงว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ ในทางเศรษฐกิจ มันเหมือนกับว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ขาดพวกเขาไม่ได้ และมีหลายอย่างที่คนไทยไม่ทำ และแต่ละอย่างที่ว่านั้นมีค่าแรงสูงเลยนะครับค่าแรงสูงกว่าแรงงานขั้นต่ำ ของคนไทยด้วยซ้ำ แต่คนไทยไม่ทำ อันไหนที่คนไทยไม่ทำเนี่ย คนไทยจะจ้างเขาก็ต้องจ้างแพง ปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับแรงงานครับเช่นมีข่าว แรงงานเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยเวลาเขาอยู่เป็นกลุ่มก้อน นี่มีปัญหามากไล่ยิงกันกับโจไทยอยู่เรื่อยๆสภาพแรงงานที่เขามาใช้แรงงานเขาไม่ได้จบปริญญาตรีเขาก็เป็นประชาชนทั่วไป ที่ต้องใช้แรงงาน เมื่อไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งมันจะเป็นปัญหาเพิ่มปัญหาสังคมได้ไหมมันจะเพิ่มปัญหาให้กับสังคมไทยได้ไหม ก็จะมีบ้าง แรงงานนั้นน่ะเป็นแรงงานถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมาย เท่าที่ฟังเนี่ยฮะขุมทรัพย์มหาศาลครับถึงกับล้านล้านบาทเลยเฉพาะแรงงานจากเมียนมาเนี่ยครับท่านลองคิดดูนะ ทำเงินเข้าประเทศเมียนมามหาศาลเนี่ยขนาดนี้เงินบาทไทยยิ่งมีเสถียรภาพ แต่ละปีนะครับ ชาวเมียนมากลับบ้านไปเนี่ย ก็เหมือนกับว่าทำให้เงินพม่าแข็งเลย นะครับเพราะว่านำเงินบาทไทยเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินจ๊าดของประเทศตัวเองแล้วก็เอาเงินจ๊าดไปสร้างบ้านซื้อรถ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศตัวเองเมียนมาจึงฉลาดนะครับในเรื่องนี้นะครับก็คือ มาอยู่ในไทยใช้แรงงานไทยแบบว่า เจียมเนื้อเจียมตัว เจียมเนื้อเจียมตัวเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่เป็น เมียนมาน่าจะเป็นแรงงานที่คนไทยชอบ เพราะว่าหนึ่งเขาขยันขันแข็งสอง เขาเคารพ ในพื้นที่ของคนไทย รู้สึกว่าเขาจะนึกถึงอุปการะ ต่อคนไทยมาก ดังนั้นวิถีของแรงงานเมียนมาจะเข้ากับวิถีของชาวไทยได้มากในท้องถิ่น ต่อมาแรงงานลาวก็อยู่ใกล้เคียง ในวิถีที่เข้ากันกับสังคมไทยได้ดี ก็มีเขมรนี่แหละครับ เขมรดีๆก็มีนะครับหมายความว่ามันมีเรื่องปะทะกันมากมายทางความคิดเนี่ย นะครับดังนั้นถ้าจะพูดสามชาติเนี่ย เขมรน่าจะมีปัญหามากที่สุด เช่นที่ผมอยู่เนี่ย ตลาดสดนี้เคยเป็นของคนไทย คนไทยขายบงขายไปก็จะมีแขกมาหา มีคนมาทวงหนี้แล้วก็หนีหนี้ เมื่อหนีไปแล้วก็ แรงงานที่มาอยู่ในตลาด เขาเก็บหอมรอมริบมีเงินมาก เขาก็ขึ้นมาเป็นคนขายของแทน และตลาดสดแต่ละที่เห็นดูเหมือนว่ามันเป็นงานยากนะครับ เข็นผักเข็นนั่นเข็นนี่เชื่อหรือไม่ครับวันละ500ถึง700 บาทนะครับเห็นงานแบบนั้นนะ โดยเฉพาะชาวเมียนมานะครับจะเป็นคนประหยัด เขาอยู่ในไทยมา5 ปี 10 ปีเขามีเงินเป็นล้านนะครับ เขาเก่งมากนะในการเก็บเงิน นะฮะดังนั้นที่ผมอยู่โดยมากก็จะเนียนมากก็จะเป็นเจ้าของกิจการเยอะเลยเมื่อเขาเป็นคนงานครับเจ้านายก็จะพาไปซื้อของ รู้แหล่งขาย รู้วิธีการขายรู้วิธีการซื้อรู้วิธีการต่อรองที่สุดเขาก็ทำแทนได้เมื่อเจ้านายหนีหนี้ เจ้าของตลาดก็ต้องการเงินเนี่ย ก็ให้ลูกน้องที่เป็นเมียนมาเนี่ยแหละครับก็มาขายของแทน เปิดแผงกันเต็มเลย แต่เมียนมาเขาไม่ค่อยมีปัญหากับคนไทยนะ ผมเชื่อว่า แรงงานที่มาจากเมียนมาน่ะผมว่าน่าจะมีการอบรม เพราะว่าเมียนมาเนี่ยจะเข้ากันได้ดีกับคนไทย และไม่ค่อยสร้างปัญหาแปลกดีนะครับต่อมาคือแรงงานลาวก็โอเค พฤติกรรมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในวิถีได้กับคนไทย นะครับดังนั้นตอนนี้ที่ใดที่มี เขมรครับชาวเขมรหลายคนก็ดีนะครับหมายความว่ามีการกระทบกระทั่งกันทางความคิดเยอะ จะเป็นปัญหาต่อกันไหม จากนั้นเรามาดูนะฮะประกาศกระทรวงแรงงานนะครับเรื่องการกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2563 ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดงานห้ามคนต่างด้าวทำโดยปกติคนต่างด้าวทำงานได้ทุกงานยกเว้นงานห้าม 40 งานโดยแบ่งออกเป็น 4 บัญชี 27 งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด 1 งานแกะสลักไม้ 2 งานขับขี่รถยนต์ยกเว้นงานขับรถยกหรือโฟล์คลิฟต์ 3 งานขายทอดตลาด 4 งานเจียระไนเพชรพลอย 5 งานตัดผมเสริมสวย 6 งานทอผ้าด้วยมือ 7 งานทอเสื่อหรืองานทำเครื่องใช้ด้วยกกหวายไม้ไผ่ขนไก่ เส้นใหญ่ 8 งานทำกระดาษสาด้วยมือ 9 งานทำเครื่องเขิน 10 งานทำเครื่องดนตรี 11 งานทำเครื่องถม 12 งานทำเครื่องทองเงินนาค 13 งานทำเครื่องรงหิน 14 งานทำตุ๊กตาไทย 15 งานทำบาตร 16 งานทำผ้าไหมด้วยมือ 17 งานทำพระพุทธรูป 18 งานทำร่มกระดาษและผ้า 19 งานนายหน้าและตัวแทน 20 งานนวดไทย 21 งานม้วนบุหรี่ 22 งานมัคคุเทศก์ 23 งานเล่ขายสินค้า 24 งานเรียงตัวพิมพ์อักษรไทย 25 งานสาวบิดเกลียวไหม 26 งานเลขานุการ 27 งานบริการทางกฎหมาย นี่คือ 27 งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดสำหรับงานต่างด้าวที่ประเทศไทยได้ทำบันทึกข้อตกลงหรือบันทึกความเข้าใจไว้กับรัฐบาลต่างประเทศ หรือ MOU นี่นะฮะก็คือ เขมร ลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนาม ท่านฟังแล้วไม่แปลกใจนะครับเวียดนามก็เป็นแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเนี่ยที่ทำ MOU กับประเทศไทยเมื่อกฎหมายกฎระเบียบเป็นอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเองนะครับหรือแรงงานต่างด้าวเนี่ย ก่อนจะเข้ามาเขาอบรมอะไรแบบไหนไม่ว่าอะไรทำได้อะไรห้ามทำ อันไหนทำได้ต้องมีนายจ้างทำเองไม่ได้ และข้อห้ามทั้งหมดเป็นด้านฝีมือแรงงานเฉพาะของประเทศนั้นๆจะให้แรงงานต่างด้าวมีความชำนาญฝีมือไม่ได้ มันเป็นภูมิปัญญา ดังนั้นสิ่งนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงห่วงนะครับว่า แรงงานต่างด้าวมหาศาลและมันผิดปกติด้วยก็คือมันเกิดจากประเทศรอบบ้านเขาไม่สามารถเจริญได้นะแล้วเขาต้องอยู่ต้องกิน เขาไม่สามารถทำงานในประเทศของเขาได้ เพราะมีปัญหามากมายดังนั้นเมื่อท่านฟังแล้วท่านเห็นหรือยังว่าประเทศไทยเนี่ย มีอุปการะคุณต่อพวกเขามาก ถ้าใครจะมาทำลายประเทศไทยแสดงว่าโง่มาก คนไทยก็ใจดี ถ้าไม่มีประเทศไทยเป็นที่พึ่งแล้วคุณจะไปพึ่งใคร ดังนั้นอย่าทำลายประเทศไทย อย่าใส่ร้ายประเทศไทย อย่าทำลายประเทศไทย เพราะประเทศไทยคืออู่ข้าวอู่น้ำของ เขมร ลาว เมียนมา เวียดนาม อย่างที่เกิดขึ้นกับประเทศลาว ประเทศลาวต้องเข้ามาทำงานประเทศไทย คืออยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ และชาติอื่นๆอีก เพราะการบริหารประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีปัญหา ถ้าประเทศไทยล้มพวกเขาก็อยู่ไม่ได้ ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย แรงงานไทยมันขาดแคลนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ คนไทยก็บอกว่าช่วยๆกันไป ก็ขอให้แรงงานทั้งหมดที่มาอยู่ในไทย ปรารถนาการอยู่ดีกินดีโดยผ่านการมาทำงานที่ไทย ก็อย่ามาสร้างปัญหาในประเทศไทย อย่ามาเป็นปัญหาสังคมในประเทศไทย คุณต้องรักคนไทยรักสังคมไทยรักเมืองไทยรักวัฒนธรรมไทยที่คุณมาใช้มาอยู่ อย่าทำลายประเทศไทย อย่าทำลายชื่อเสียงประเทศไทยอย่าเนรคุณต่อประเทศไทย แค่นี้ทุกคนก็จะอยู่อย่างมีความสุขก็ภาวนาให้ประเทศของท่าน พัฒนาแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตามมา เกิดบางครั้งประเทศท่านจะต้องการแรงงาน ท่านก็ต้องไปช่วยชาติ เพราะทุกคนก็ต้องรักชาติตัวเองใช่ไหมฮะ ดังนั้นเมื่อเรื่องนั้นยังไม่เกิดขึ้นมีแต่จะดิ่งลงทั่วโลกเนี่ยเราก็รักใคร่สามัคคีกันปกป้องคนไทยดูแลคนไทย อย่าทำลายประเทศไทยอย่าทำลายชื่อเสียงประเทศไทย และก็อย่าเคลมของประเทศไทย โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ